ก็ขอสวัสดีและก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ เมื่อขบวนรถผ่านสถานีรถไฟคลองขนานจิตรมาแล้ว สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คืออุโมงค์รถไฟทางคู่ ซึ่งกำลังก่อสร้างใหม่ เพื่อทำให้เส้นทางรถไฟนั้นไม่ต้องวิ่งโอบไหล่เขา แต่ตัดตรงผ่านอุโมงค์รถไฟไปโผล่อีกด้านหนึ่งของภูเขาลูกนี้ ซึ่งจะทำให้ขบวนรถสามารถใช้ความเร็วได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยจะมีอุโมงค์ทั้งหมด 2 ช่องสำหรับทางขึ้น 1 ช่องและทางล่อง 1 ช่องนะครับ และในช่วงนี้เส้นทางรถไฟก็จะลัดเลาะไปตามไหล่เขา และด้านขวาคือลำตะคองนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบจากภาพถ่ายดาวเทียม เส้นทางสีเขียวคือเส้นทางรถไฟที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ส่วนเส้นสีแดงคือแนวอุโมงค์รถไฟทางคู่นะครับ ตอนนี้ขบวนรถนะครับลัดเลาะตามไหล่เขาไปเรื่อยๆ จากนั้นเส้นทางก็ตีโค้งไปทางด้านซ้ายอีกครั้ง และจะไปบรรจบกับปากอุโมงค์ทางด้านทิศเหนือ และอีกไม่นานแนวเส้นทางรถไฟตรงจุดนี้ก็จะกลายเป็นตำนาน เพราะขบวนรถไฟทุกขบวนก็จะย้ายไปวิ่งเส้นทางใหม่ ซึ่งจะตัดทะลุภูเขาลูกนี้ไปเลยนะครับ ตรงจุดนี้คือบริเวณปากอุโมงค์รถไฟทางด้านทิศเหนือของสถานีคลองขนานจิตรนะครับ หลังจากผ่านโค้งนี้ทางรถไฟก็จะเริ่มลาดชันลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการลงครั้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่พื้นที่ราบสูงนะครับ สำหรับเส้นทางนี้คือแนวเส้นทางที่ก่อสร้างเมื่อประมาณปี 2510 เพื่อหลีกเลี่ยงแนวเส้นทางเดิมที่ถูกน้ำท่วม หลังจากการก่อสร้างเขื่อนลำตะคอง ซึ่งแนวเส้นทางใหม่นี้จะสิ้นสุดลงที่บริเวณสถานีรถไฟคลองไผ่นะครับ สำหรับทางโค้งข้างหน้าคือทางโค้งที่เข้าสู่สถานีรถไฟคลองไผ่และเป็นทางโค้งที่ไปบรรจบกับแนวเส้นทางเดิม และหากเปรียบเทียบจากภาพถ่ายทางดาวเทียม เส้นสีเขียวคือแนวเส้นทางรถไฟในปัจจุบัน ส่วนเส้นสีแดงนั้นคือแนวเส้นทางรถไฟเก่าแก่ ซึ่งปัจจุบันคือถนนระหว่างหมู่บ้านนะครับ เปรียบเทียบจากจุดที่ขบวนรถไฟกำลังวิ่งอยู่กับสถานีรถไฟคลองไผ่ และนี่คือถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งเดิมคือแนวเส้นทางรถไฟสมัยกรมรถไฟหลวง สำหรับแนวเส้นทางรถไฟที่ใช้อยู่กับแนวเส้นทางรถไฟเดิมจะมาบรรจบกันบริเวณหน้าสถานีรถไฟคลองไผ่นะครับ สังเกตด้านซ้ายมือบริเวณหน้าสถานีติดกับทางหลีกจะมีแท่นคอนกรีตสีขาวจารึกข้อความการเปลี่ยนแนวเส้นทางรถไฟตั้งไว้เป็นอนุสรณ์ซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลนะครับ และนี่ก็คืออนุสรณ์การเปลี่ยนแนวเส้นทางรถไฟนะครับ ติดตามรับชมต่อในตอนที่ 13 คลองไผ่ลาดบัวขาว บ้านใหม่สำโรง หนองน้ำขุ่น